ยินดีต้อนรับสู่ Minecraft นะครับ เอ็ม ซี Spicy วันนี้ผมจะมาสอนใช้วิธี izone ปลั๊กอิน izone ครับ มันจะเป็นยังไงครับ ปลั๊กอิน izone มันก็แบบว่าเซตบ้านเซตโฮมไว้กันเกลียนนะครับ เวลาขุดข้าวขุดของ อันนี้ก็เป็นสมมุติว่าบ้านผมเองครับ ก็ตกแต่งสวยอยู่ ก็อันนะครับ ถ้าอยากถ้าเรามีเกลียนมาอย่างเช่น อ่ะหมาเป็นเกลียนนี่ละกัน สมมุตินะครับ มาตี ตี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  ของที่เราตัดมาก็เสียดายครับ อ่า เราจะมาสอนวิธีนี้นะครับ ถ้าเซิร์ฟเพื่อนๆเปิดปลั๊กอิน izone ก็มาลองทำดูได้นะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องเอา พั่วไม้ครับ ที่ไว้ปลูกข้าวนะครับ เอ้ย ไว้ขุดดินนะครับ มาเซตไว้ตรงนี้ก็ได้ อ่า เซตไว้จะมีสีฟ้าขึ้นมาครับ แล้วก็ ขึ้นไปสูงหน่อยก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าขึ้นไปสูงหน่อยก็เอาตรง โอเคครับ ก็เอาคลิกนี้ครับ ตึ๊บ น่าจะมีสีฟ้าขึ้นมาอีกนะครับ ต่อไปก็ พิมพ์ slash ครับ z m o d และก็ ตามด้วย c r e a t e ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย c r a t e ครับ ลืม e โอเค แล้วตามด้วยชื่อโซนครับ อยากได้ชื่อโซนอะไรก็ใส่ลงไปเลยครับ อย่างเช่นผมเอาชื่อโซนว้าว โอเคครับ จะได้ชื่อโซนว้าวมาแล้ว อย่างนี้ก็ พอรู้กันนะครับ อ่า ต่อไปเราอยากแอดเพื่อน อ่า ต่อไปเราอยากแอดเพื่อนให้เราอยากอยู่ด้วยก็ แอดได้นะครับ อย่างเช่นเราจะ เราต้องพิมพ์คำว่า slash z m o d ตามด้วย a l l o w แล้วก็ตามด้วยชื่อโซนครับ ชื่อโซน ว้าว แล้วตามด้วยชื่อเพื่อน อย่างเช่น ชื่อเพื่อนอะไรล่ะ ก็ อ่า ชื่อเพื่อนก็ M E L O N ครับ อืม จะได้มาแล้ว ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับ ว่ามีคำสั่งอะไรมั่ง ครับ สำหรับเพื่อนที่ไหนที่ไม่รู้ครับ ก็พิมพ์ slash z m เอ้ย Z M O D แล้วก็ F L A G ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า พิมพ์ผิด Z M O D F L A G อืม พิมพ์ถูกพิมพ์ผิดนี่ เดี๋ยวนะครับ ขอแป๊บนึง อ่า O Z Z M O D F L อ๋อ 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 อ่าครับ อันนี้ครับ ต้องขอโทษด้วยครับที่ต้องให้รอนาน อ่า มันจะมีคำสั่งมาครับ who นะครับ ก็อยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าของโซนนี้ครับ อันนี้ก็ชื่อเพื่อน อันนี้ไหนล่ะ อันนี้ชื่อเพื่อนแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเราจะห้ามวางอะไรครับ อย่างเช่นเราจะห้ามวาง ที เอ็น ที อ่ารอแป๊บนะครับ ก็ Z M O D F L A G ตามด้วยชื่อชื่อโซนครับ ว้าว แล้วก็ตามด้วยของที่เราห้ามวาง เช่น T N T อ่า จะได้ ที เอ็น ที on on ครับ แล้วก็หาดู ที เอ็น ที นะครับ จิ๊บ กับ ไหนเนาะแท่งเรดสโตน โอเค อ่า เดี๋ยว อ่าครับ เราจะค่อยๆย่องเข้าไปครับ ย่องเข้าไป อย่างเช่น นี่คือโจรครับ อ่า เอาวาง ที เอ็น ที ไว้ครับ ตามด้วยจุด เอ้ย เอ้ย เปิดประตูไม่ได้ อ่า เอิ่ม จะดูไม่ว่าจะไม่เป็นไรครับ แต่เรานี่จะเป็น <laughs> ก็สุดยอดครับ iZone ปลั๊กอิน ลองใหม่ก็ได้ครับ ออกไป โอ้ ได้ยินเสียงไหมครับ อืม เดี๋ยวครับ ผมต้องเอา ที เอ็น ที ให้เยอะ